ผมไม่ทำอะไรเด็กนี่ก็ได้ งั้นผมจะทำของยายแทน ไอเด็กขอทาน ฮะ
หยุดนะ ยายเตือนแล้วนะ ว่าอย่าทำอะไรกับเด็กคนนี้
ทำไมผมจะทำไอเด็กขอทานนี้ไม่ได้ มันวิเศษวิโสมาจากไหน
ก็ไอเด็กคนนี้มันเป็นลูกท่านประธานนะสิ
ถ้าไอเด็กขอทานเนี่ยเป็นลูกประธานบริษัทนะ ผมก็เป็นนายกไปแล้ว
ขอทานครับ ขอทานหน่อยครับ ขอทานครับ
ยาย นี่อะไรของยายเนี่ยไอเด็กนี่มันเป็นใคร
คือว่า
นี่ยายเห็นว่าบริษัทเนี้ย ให้ยายมาขายของหน้าบริษัทฟรี แล้วยายจะพาเด็กที่ไหน มานั่งขอทานแบบนี้ก็ได้เหรอ นี่ไอ้หนู เอ็งมาทางไหน เอ็งใส่หัวออกไปเลยนะ
คุณผู้จัดการคะอย่าไปไล่เด็กมันเลยค่ะ
ถ้ายายไม่ให้ผมไล่ไอ้เด็กนี่ไปนะ งั้นยายก็เตรียมตัวโดนไล่เองเลย
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณผู้จัดการ
อะไร
จ่ายเงินค่าไข่ปิ้งมาก่อนสิคะ
ทำไมผมต้องจ่ายด้วย นี่ผมให้ยายมาขายฟรีไม่คิดค่าที่ มันก็บุญแค่ไหนแล้ว นี่ยังมาหาว่าผมเอาฟรีอีกเหรอ
คุณผู้จัดการเอาไข่ปิ้งไปกินฟรีอย่างนี้ยายก็ขาดทุนแย่เลย
กินฟรีก็เหรอ นี่ฉันไม่เก็บค่าเช่าที่ยายอ่ะ ก็บุญแค่ไหนแล้ว แล้วยายยังมาหาว่าฉันขอกินฟรีอีกเหรอ
อย่ามาทำแบบนี้กับยายเลย บริษัทเนี้ยเขาไม่มีนโยบายที่เก็บค่าเช่าที่ กับพ่อค้าแม่ค้าสักหน่อย
พูดแบบเนี้ยอยากให้ฉันเก็บค่าเช่าที่ใช่ไหม
พี่ แค่ค่าไข่ปิ้งอ่ะ ก็จ่ายยายแกไปเถอะครับ
ไอ้เด็กนี่นี่อย่ามาสอด
ถ้าพี่ไม่อยากให้ผมสอดอ่ะ พี่ก็จ่ายเงินยายแกไปสิครับ
ไอ้นี่นี่ วอนซะ
อย่านะคุณ ฉันขอละ
ก็ได้ ถ้ายายขอนะ ผมไม่ทำอะไรเด็กนี่ก็ได้ งั้นผมจะทำของยายแทน
โอ้ยไข่ยายแตกหมดเลย
พี่ทำไมพี่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
จำใส่กะลาหัวไอ้ทั้งสองคนเลยนะ อย่ามาพูดจาแบบนี้กับฉันอีก ไม่งั้นโดนดีอีกแน่
ผมขอโทษนะยาย ที่ยายต้องมาซวยก็เพราะผม
ไม่เป็นไรหรอกยายเจอจนชินแล้ว
ผู้จัดการคนนั้น เขาดูถูกเหยียดหยามยายทุกครั้งเลยเหรอ
ชีวิตคนจนก็เป็นแบบนี้แหละ เขาจะดูถูกเหยียดหยามยังไงเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก
โถยาย มาเดี๋ยวผมช่วย
มาช่วยกัน
เชิญครับ
ท่านประธานครับผมซื้อไข่ปิ้งมาฝากครับผม เจ้าเนี้ยอร่อยมากๆเลยนะครับ
ซื้อมาซะเยอะแยะเลย ขอบคุณมากนะครับผู้จัดการ
แล้วก็ ผมมีอีกเรื่องอยากจะคุยครับ เรื่องพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาตั้งแผงขายของหน้าบริษัทเราครับ
ทำไมอะครับ
ผมอยากเสนอให้ท่านประธานเก็บค่าที่พวกเขาครับ
ไม่ดีมั้งครับ คุณก็รู้นี่ ว่าพ่อค้าแม่ค้าพวกนั้นน่ะ ต่างก็ไม่ได้มีรายได้เยอะมากนัก ผมอยากจะช่วยให้พวกเขามีที่ทำมาหากินนะครับ
แต่ถ้าเราทำแบบนั้น ผมว่าพวกเขายิ่งจะได้ใจนะครับ ดูอย่างวันนี้สิครับมีเด็กขอทานที่ไหนก็ไม่รู้มานั่งขอทานหน้าบริษัท แล้วถ้าวันดีคืนดีเขาพาพรรคพวกขอทานมากันเยอะแยะ ภาพลักษณ์บริษัทของเราเนี่ยจะเสียหายเอานะครับ
แต่ขอทานเหรอครับ
ก็ใช่สิครับ เนี่ยผมเลยอยากจะขอท่านประธานนะครับท่านประธาน
งั้น ผมขอเวลาคิดทบทวนก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวทำงานต่อนะ
ครับท่านประธาน นี่ไอเด็กขอทาน เอ็งเข้ามานี่ไงเนี่ยที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เอ็งจะมาขอทานนะ
ผมไม่ได้จะมาขอทาน ผมแค่
โกหกก็เอ็งเป็นขอทานถ้าเอ็งไม่ได้มาขอทานแล้วเอ็งจะมาทำอะไร
พี่ก็ฟังผมก่อนสิครับ
ไม่ฟัง เอาตัวสกปรกของแกเนี่ยออกไปจากที่นี่นะไปไอตัวเชื้อโรค
ผมไม่ใช่ตัวเชื้อโรค
หุบปากเลยนะ ไล่ดีไปใช่ไหม มานี่
ปล่อยผม ปล่อย
มา
ปล่อยผม ปล่อยผม ปล่อย
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วอย่าเสนอหน้าเอาตัวสกปรกของแกเนี่ย เข้ามาในบริษัทฉันอีกเข้าใจไหม
ไอ้หนูเป็นไงบ้าง ผู้จัดการทำไมต้องทำกันขนาดนี้ทำกับยายน่ะยังพอทนนี่มันกับเด็กนะ
แล้วทำไมยายไม่ดูมันให้ดีๆล่ะ ปล่อยให้มันมาป้วนเปี้ยนในบริษัททำไม มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
แล้วคุณจะเสียใจที่ทำแบบนี้
ทำไมผมต้องเสียใจด้วยก็ไอ้แค่เด็กขอทานแค่คนเดียว เป็นแค่แม่ค้าขายไข่ปิ้งกับไอเด็กขอทานกล้าดียังไงมาขู่ผม ที่โดนไปเมื่อเช้าเนี้ยยังไม่เข็ดอีกเหรอ
พี่ผมว่าพี่อะเลิกใช้กำลังกับคนอื่นได้ละ
ทำไม ไอเด็กขอทานฮะ
หยุดนะ ยายเตือนแล้วนะ ว่าอย่าทำอะไรกับเด็กคนนี้
ทำไมผมจะทำไอเด็กขอทานนี้ไม่ได้ มันวิเศษวิโสมาจากไหน
ก็ไอเด็กคนนี้มันเป็นลูกท่านประธานนะสิ
ถ้าไอเด็กขอทานเนี่ยเป็นลูกประธานบริษัทนะ ผมก็เป็นนายกไปแล้ว
ไม่เชื่อก็ตามใจ
จะโกหกอะไรอ่ะ ก็ให้มันเนียนๆหน่อยนะ ผมมารู้จักกับประธานบริษัท ประธานบริษัทที่ไหนเขาจะมีลูกเป็นขอทานแบบนี้ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ท่านประธานครับ
ต้นกล้า ทำไมลูกอยู่สภาพเนี้ยเนี่ย
คือว่า
ฮะ นี่ลูกท่านประธานจริงๆเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ กล้า นี่ลูกเล่นพิเรนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วไปเอาเสื้อผ้าใครมาใส่
พ่อครับ พ่อเข้าไปข้างในก่อนก็ได้เดี๋ยวผมขอเล่นแถวนี้ก่อน
ก็ได้ แต่อย่าสร้างเรื่องให้พ่อปวดหัวอีกล่ะ โอเคไหม
ฝาก ยาย นี่อะไรเหรอ
ไอ้หนูนี่ก็แปลกคนเนาะไม่รู้จักไข่ปิ้งเหรอ
ไข่ปิ้ง คืออะไรเหรอยาย เพิ่งเห็นก็นี่ครั้งแรกนี่แหละ
เออคงไม่เคยกินสินะ อืม ลองกินดู
โห อร่อยอะยาย
ดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วเองนี่น่าจะเป็นลูกคนรวยละสิ กินแต่ของแพงๆเลยไม่รู้ว่าของถูกๆที่คนจนเขากินกันน่ะมันอร่อยแค่ไหน
พ่อผมอะเป็นประธานบริษัท
โหเป็นลูกประธานบริษัทเลยเหรอ ก็ไม่แปลกหรอกที่เองไม่เคยกินของแบบนี้
ยาย ผมอยากช่วยยายขายไข่ปิ้งจัง
โอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวคนรู้ว่ายายใช้ลูกประธานบริษัทขายไข่ปิ้งยายคงโดนไล่ที่แน่เลย
งั้นถ้าคนไม่รู้ว่าผมเป็นลูกชายประธานบริษัท ก็คงไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ งั้นรอแป๊บ ยาย
โอ้ยนี่ไปเอาเสื้อผ้าใครเข้ามาใส่เนี่ย
ผมไปแลกชุดกับเด็กขอทานแถวนี้มา แถมเขาแถมกระป๋องมาให้ผมด้วยนะเนี่ย
โอ้โหไอ้พวกลูกคนรวยนี่มันเล่นอะไรพี่เลนจริงๆเลยเนาะ
เป็นลูกคนรวยอ่ะ น่าเบื่อจะตาย ผมอยากลองเป็นขอทานหนึ่งวันดู ผมอยากลองใช้ชีวิตแบบคนจน
ไอ้ชีวิตคนจนน่ะมันไม่สนุกอย่างที่เองคิดหรอก ไหนจะโดนเอาเปรียบเหยียบหยามไหนจะโดนดูถูกไม่เชื่อเองก็ลองดู
สวยละกู
ฉันบอกคุณแล้วคุณก็ไม่เชื่อฉัน
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้ผมเห็นนะว่าคุณกำลังจะตบลูกชายผมอยู่อะ
ไม่มีอะไรครับท่านประธาน มันแค่เรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยครับ
โกหก
กล้า มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก บอกให้พ่อฟังดิ
เมื่อกี้อ่ะผมจะเข้าไปหาคุณพ่อข้างใน พี่คนนี้เห็นผม เขาก็จับลากผมออกมาโดยไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยอ่ะ
นี่คุณทำกับลูกผมขนาดนี้เลยเหรอ
ผมขอโทษครับ ก็ผมไม่รู้นี่ครับว่าเด็กขอทานคนนี้เป็นลูกท่านประธาน
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณพ่อ พี่คนนี้เขาเป็นคนนิสัยไม่ดี เมื่อเช้านี้ก็เอาไข่ปิ้งของคุณยายอ่ะไปฟรีๆ แถมทุ่มแผงไข่คุณยายไปอีก แล้วก็จะมาขู่เก็บค่าที่คุณยายด้วยครับ
ไหนคุณบอกผมว่าไข่ปิ้งนั่นคุณซื้อมาไง คุณโกหกผมเหรอ คุณเปรม นี่คุณดูถูกคุณเอาเปรียบเขาอยู่นะ แล้วคุณยังมีหน้ามาเสนอขอให้ผมเก็บค่าที่เขาอีกเหรอ
ผมขอโทษครับท่านประธาน คราวหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่รู้ละ ผมจะหักเงินเดือนคุณ
โธ่ อย่าหักเงินเดือนผมเลยครับ
พ่อครับ อย่าหักเงินเดือนพี่เขาเลยครับ สงสาร
เอ็งนี่มันใจดีมีเมตตาจริงๆสมกับเป็นลูกท่านประธาน
ผมว่าแค่หักเงินเดือนเนี่ยมันน้อยไป ต้องโดนไล่ออกเลยดีกว่าครับ
อันนี้พ่อเห็นด้วยลูก คุณเปรม ผมไล่คุณออก ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก
ท่านประธาน อย่าไล่ผมออกเลยครับ
ไม่ทันแล้วครับ ต้นกล้า ไปเข้าบริษัทกันลูก
ไข่ปิ้งจ้า ไข่ปิ้งจ้า3 ฟอง 20ของซื้อของขายไม่มีแจกฟรีนะจ๊ะ
โถ่ยไอ้บ้าเลย ค่ารถค่าบ้านก็ยังไม่จ่าย กูจะเอาเงินที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย